สวัสดีครับ ตอนนี้ออกกำลังกายสวนลุมอัปเดตวันนี้ ใส่กางเกงเลกกิ้งแรงดันเพื่อสุขภาพแล้วก็ปลอกแขน ใส่สองตัวนะวันนี้ อันนี้สีครีม อันนี้สีดำ ยาวไปเลย ใส่ออกกำลังกายนะครับ นี่ช่วยกระชับ พยุงหลัง ถ้าออกกำลังกาย คนไหนที่ปวดแขน ปวดขา ปวดบ่าไหล่ ตรงบริเวณนี้มันจะช่วยได้หมดเลย ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเลยนะครับ สีดำ สูง 180 น้ำหนัก 70 นี่มันยาวมาถึงตรงนี้เลย ใส่สบายนะออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายหรือคนไหนที่อยู่ในที่ห้องแอร์ก็ใส่ได้ มันจะช่วยพยุงหลัง บล็อกปวดขาปวดหัวเข่ารองช้ำ เป็นเส้นเลือดขอด ตรงนี้คนไหนที่มีปัญหา มันจะช่วยล็อกตรงนี้ ให้เชื่อมให้ตรง ราคาจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ มี2สี สีดำแล้วก็สีครีม มีทุกไซส์นะครับ S M L XL XXL เหมือนกันกางเกง S M L XL XXL เก็บในที่ร่ม เวลาซักเก็บในที่ร่มครับผม แล้วก็ผึ่งในที่ร่มห้ามตากแดด เพราะเส้นใยของเขามี elastic คือเป็นยางยืด ยืดเท่าไหร่ก็มากได้เลย ใส่ได้ 3-5 ปีเลย ยางยืดของเรา แล้วมี Silver Fiber Nano คือไม่ดูดซับกลิ่นเหงื่อ นี่ช่วยประคองแขนของเรา คนไหนที่เล่นโทรศัพท์นานๆ ดู Facebook ติดซีรีส์เกาหลี เล่นไลน์ TikTok พวกเนี้ย ถ้าคนไหนสนใจก็ถามได้เลยครับ เก็บเงินปลายทาง หรือจะโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ คนไหนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ อยากให้ทุกคนแข็งแรงเข้ามาดูนี่ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ